เดี๋ยววันนี้ครับกรมเจ้าท่าในฐานะที่เขาดูแม่น้ำลำคลองตรงนี้อยู่เนี่ยเขาจะเรียกทั้งเจ้าของเรือนี่ไปถึงเจ้าของแล้วนะ
ครับ
เจ้าของเรือนะครับเรียกนายเรือมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าแผนจัดการขยะมันมีไหมจริงๆเรือเขาบอกมีจะมีรถขยะกทมมารับนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตอบคำถามได้ไม่เคลียร์อาจจะระงับใช้ใบอนุญาตคือไม่ให้เอาเรือลำนี้ออกมาใช้บริการได้อีกนะครับแต่ทีนี้ครับเห็นว่าตรวจสอบเบื้องต้นเรือไม่ได้ขออนุญาตเป็นสถานที่ขายอาหาร
อืม อา หือ
เออหรือเขามองเขาไม่ได้ขาย
ย ยังไง?
เขาแค่จัดให้มีอาหารคือเรือเนี่ยคือการขอใบอนุญาตมันมีหลายประเภทเนาะนะครับก็คือว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรือที่พานักท่องเที่ยวเที่ยวเฉยๆไม่มีอาหารไม่เป็นไร
ครับๆล่องน้ำเฉยๆ อา
ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือที่มีอาหารอยู่บนเรือ
ครับ
มันก็เหมือนร้านอาหารเนี่ยเราจะเปิดร้านอาหารได้แล้วต้องขอใบอนุญาต
อืม
ขายเครื่องดื่มได้ต้องขอใบอนุญาตแยกกันไปใช่ไหมครับเหมือนกันเรือลำนี้เท่าที่มีการตรวจสอบเนี่ยไม่ได้ขอใบอนุญาตขายอาหารบนเรือ
ครับ อ้าว
เออไม่ได้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าแล้วคุณเอาออกมาวิ่ง
อา
โดยที่ให้บริการอาหารบนเรือ
ครับ
นี่ไงคำถามผมเลยหรือเขาคิดว่าเขาไม่ได้ขาย
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆเรือส่วนเนี้ย
คืออาจจะไม่
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบนั่งทานบุฟเฟต์ สั่งได้ถูกไหมครับ?
เออนี่เขาอาจจะมองว่าเขาจัดอาหารไว้ให้ไง
ล แล้วยังไงอะ?
ไม่ได้ขายหรือเปล่าเออคือถ้าอันนี้อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดแต่ผมว่าจริงๆมันต้องมี
ครับ
มันต้องมีคือไม่มีไม่ได้นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าพอถ้ายังไม่มีแล้วเอาเรือออกมาวิ่งแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดเรื่องอื่นเพิ่มไปด้วย
ครับ
แล้วกำชับเนาะว่าผมว่านะเรือมันมีหลายลำมากๆอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเด็กบนเรือไม่เอาขยะมาทิ้งเนี่ยปัญหาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยมันก็เหมือนเป็นขยะที่ซุกไว้ใต้พรม
เออ ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องในในในปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้กรมเจ้าท่าแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องลงไปตรวจสอบด้วยนะครับ
เออ